สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการเก่าไม่แก่ทุกท่านผมเอกวิทย์ พงษ์ธารินพัฒน์รับหน้าที่พิธีกรพาวัยเก่าทุกท่านไปเจาะลึกในทุกประเด็นงานวิจัยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุแบบรอบด้านครับและเรื่องราวของงานวิจัยในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่วัยเก่าทุกท่านต้องเคยกังวลเกี่ยวกับโรคนี้อย่างแน่นอนครับเพราะเป็นโรคที่มักจะเกิดกับผู้สูงอายุอย่างที่ทุกคนชอบพูดว่ายิ่งแก่ยิ่งลืมใช่แล้วครับโรคนี้ก็คือโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์นั่นเอง เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครที่อยากจะเป็นโรคนี้อย่างแน่นอนผมขอพาไปพบกับนักวิจัยไทยที่ได้รับทุนวิจัยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.เจ้าของผลงานวิจัยเมลาโทนินและปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อชราภาพของสมองและโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์เราไปคุยกับท่านอาจารย์กันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ปิยรัตน์ โกวิทพงศ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกว.สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับจากผลงานวิจัยของอาจารย์นะครับอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าเมลาโทนินคืออะไร มีหน้าที่ยังไงแล้วช่วยป้องกันรักษาโรคสมองเสื่อมได้ยังไงบ้างครับ
เมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สร้างโดยต่อมไพเนียลซึ่งต่อมไพเนียลจะอยู่ตรงกลางของสมองเลยนะฮะทีนี้วิธีการสร้างเมลาโทนินเนี่ยจะสร้างตอนกลางคืนแล้วก็จะสร้างตอนที่อายุยังน้อยถ้าอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเมลาโทนินก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งอายุเยอะเนี่ยอายุชราก็จะเหลือน้อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคสมองเสื่อมแบบอัลไซเมอร์ก็จะมีเมลาโทนินน้อยมากทีเดียวนะฮะ
ครับ ครับ อาจารย์ครับจุดเริ่มต้นของงานวิจัยชิ้นนี้คืออะไรเพราะอะไรอาจารย์ถึงเลือกทำงานวิจัยชิ้นนี้ครับ
จุดเริ่มต้นของฉันที่ทำอยู่เนี่ยทำตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ฉันเรียนปริญญาเอกสมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยียังไม่ค่อยดีเราก็ศึกษาแต่ว่าเมลาโทนินเนี่ยสร้างยังไงมีเส้นประสาทตรงไหนที่มาสร้างเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกลุ่มแรกที่ศึกษาว่าเส้นประสาทตรงไหนของสมองเนี่ยที่ส่งมาที่ต่อมไพเนียลแล้วทำให้มีการสร้างเมลาโทนินมากหรือทำให้มีการสร้างเมลาโทนินน้อยเพราะว่าเรารู้ว่าพอมีเมลาโทนินน้อยลงน้อยลงเนี่ยก็จะไปสัมพันธ์กับความร้ายแรงของการเกิดโรคสมองเสื่อมอย่างเช่นอัลไซเมอร์เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยตั้งใจเลยทำจุดนี้
ครับ
<laughs> นะฮะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนเราก็เป็นกลุ่มแรกที่ค้นพบว่าเมลาโทนินเนี่ยสามารถที่จะไปลดการสร้างสารซึ่งเป็นพิษถ้าเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษคือเบต้าอะมิลอยด์เนี่ยเป็นพิษซึ่งเป็นสารเฉพาะที่จะเกิดขึ้นในสมองของคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ทีเดียว
ครับผม อาจารย์ครับงานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานใดครับ
คืออีฉันได้รับทุนจากสกวเนี่ยศึกษาเรื่องเมลาโทนิน แล้วก็หน้าที่ของเมลาโทนินนี่มาตลอดมากกว่า 10 ปีก็ได้รับสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหิดลขณะนี้เนี่ยอีฉันก็ได้รับทุนจากสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ที่นี่
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหมฮะว่ามีวิธีการดูแลสมองของเราอย่างไรเพื่อห่างไกลโรคสมองเสื่อมครับ
คือจริงๆก็จากผลงานของวิจัยของเราเนี่ยเราก็ดูว่ามีปัจจัยบวกปัจจัยลบอะไรบ้างที่จะมาเสริมสร้างหรือว่าทำลายสมองนะคะที่ง่ายๆก็คือพฤติกรรมการบริโภคของคนเรา อย่างเช่นคนหนุ่มสาวเนี่ยรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงแคลอรี่สูงน้ำตาลสูงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะนำภัยไปสู่โรคเบาหวาน พวกเราเนี่ยก็มีการศึกษาโดยใช้ สัตว์ทดลองเป็นหุ่นจำลองมาแล้วก็ทำสัตว์ทดลองเนี่ยให้เป็นเบาหวานแล้วเราก็มาดูซิว่าสัตว์ทดลองที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นยังไงมีความจำมีการเรียนรู้ยังไงซึ่งเราก็ใช้วิธีการทดลองฝึกให้หนูว่ายน้ำหนูก็จะวิ่งออกจากน้ำก็มาสู่แท่นเพื่อให้หนีน้ำหนูที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะหาแท่นไม่เจอส่วนหนูกลุ่มที่เป็นเบาหวานแล้วเราให้เมลาโทนินเนี่ยหนูพวกนี้อยู่ในน้ำปั๊บเนี่ยเขาจะวิ่งไปหาแท่นได้ทันทีเลยนี่คือวิธีการทดสอบการเรียนรู้กับการจำเราก็เอาสมองของหนูเนี่ยมาทดลองต่อก็ปรากฏว่าโอ้โหเราก็ตกใจทีเดียวเลยสมองของหนูที่เป็นเบาหวานนะมีสารพิษเกิดขึ้นทีเดียวเลยส่วนหนูสมองของหนูเนี่ยที่เป็นเบาหวานแล้วให้เมลาโทนินนะตรงนี้หายไปเลยสารพิษซึ่งตรงนี้แปลกมากเป็นงานชิ้นที่เราเพิ่งทดลองอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เตือนให้รู้ว่าเอาละเมลาโทนินก็จะมีส่วนช่วยอันนี้ก็เป็นตัวแรกอันที่สองปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นถ้าเรามีความเครียดมากจะพัฒนามาเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าโรคซึมเศร้านี่ก็จะพัฒนามาเป็นโรคของอัลไซเมอร์ได้ทีเดียวประการที่3ก็คืออย่างเช่นถ้าเราได้สารพิษต่างๆอย่างเช่นแอมเฟตามีนถ้าคนที่ไปติดสารเสพติดเนี่ยเด็กวัยรุ่นติดสารเสพติดพวกนี้เนี่ยจากการทดลองของเราก็พบว่า ก็จะเหมือนหนูที่เป็นเบาหวานเลยความจำก็เสื่อมสมองก็จะมีการสร้างสารที่เป็นพิษมากทีเดียวเลยส่วนอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการนอนหลับการนอนหลับเนี่ยมันจะถูกควบคุมโดยเป็นจังหวะของการทำงานของร่างกายเราเนี่ยคือคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะมีการนอนหลับที่ผิดปกติมากๆทีเดียวเลย และที่สำคัญก็คือเวลานอนเนี่ยสมองของเราเนี่ยจะเก็บเกี่ยวไอ้ความจำอะไรการเรียนรู้อะไรทั้งหลายเนี่ยเก็บเป็นหมวดเป็นหมู่เพราะฉะนั้นคนที่มีการนอนหลับที่ดีเนี่ยก็จะมีความจำที่ดีอีกประการหนึ่งก็คือเวลาเรานอนหลับเนี่ยสมองเนี่ยก็จะพยายามกำจัดสารพิษโดยเฉพาะ A beta amyloid ซึ่งเป็นตัวสำคัญของการเกิดอัลไซเมอร์เนี่ยออกจากร่างกายได้ปกติแล้วการนอนหลับเนี่ยจะถูกควบคุมโดยนาฬิกาชีวภาพหรือ biological clock เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เสียไปเนี่ยก็จะเป็นปัญหา นะเราก็ทดลองในสัตว์ทดลองเช่นกันนะฮะสัตว์ทดลองที่แก่ นะ นาฬิกาชีวะตรงนี้ก็จะเสียไปไม่เป็นจังหวะจะโคลงอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนคนที่เป็นอัลไซเมอร์ทีเดียว
สังคมผู้สูงอายุในความคิดของอาจารย์เป็นอย่างไร และควรพัฒนาไปทางด้านใดบ้างครับ
ค่ะเราก็ทราบว่าในขณะนี้เนี่ยทั่วโลกก็เป็นสังคมของผู้สูงอายุประเทศไทยก็อยู่ ในสังคมตรงนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ทราบว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือโรคอย่างอื่นๆเป็นได้มากทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักอย่างยิ่งก็คือไม่ว่าเรายังไม่แก่หรือว่าแก่จะต้องพยายามเข้าใจหรือต้องดูแลตัวเองอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็อย่าลืมดูแลสมองของเราให้อยู่ใน ปกติสุข
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ปิยรัตน์ โกวิทพงศ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกว.ขอขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยดีๆที่มีประโยชน์ต่อสมองของพวกเราเป็นอย่างมากเลยนะครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานวิจัยจากสกว.ที่น่าสนใจเกี่ยวกับอะไรแล้วเป็นประโยชน์ต่อวัยเก่ายังไงอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ